บัตรมาเนี่ย
พาสปอร์ตมา
เอารอพี่ชายออกมา
นี่นะครับนี่นะครับโกงตาชั่งนะครับ
คนประเทศอะไร
นะครับเดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่นะครับลูกเท่านี้นะครับแต่ว่าตอนแรกมีฟิวเจอร์บอร์ดปิดอยู่แล้วก็มีช่องต้องเสียบแล้วก็เหยียบสายเอ็น
นะมันขายนานแล้วแหละเนี่ยเหยียบเนี่ย
เนี่ย
เพราะมีคนมาซื้อหลายคนแล้วเขาบอกอยู่
ค่อยเหยียบอย่างเงี้ย นี่ครับโทษครับ
ถ้าเขาขายผมเห็นนะ
ไหนทำให้พี่ดูหน่อยดิทำไง
มันจะนั่งบนรถ
สมมุติว่า
เขาเหยียบตรงนั้นไง
ใช่ครับเขาเหยียบเส้นเอ็นแต่เอาฟิวเจอร์บอร์ดปิดไว้แล้วเอาถอดรองเท้าแล้วเอานิ้วโป้งตีนเนี่ยค่อยๆกดค่อยๆกด นะ
ใคร
พอดีน้องผมครับน้องผมพาแม่มาซื้อ แล้วมองเห็นจากข้างหลังแล้วก็มาบอกพวกผมตอนแรกว่า น้องผมก็จะมาเองผมก็เลย
ถ่ายเลยฮะลงกลุ่มลงเพจได้เลย
บอกว่าเดี๋ยวมาจับเลยดีกว่าถ้าน้องผมมามันก็คือมันใช้อารมณ์ไง
โอ้ขายถั่วชาวบ้าน
คุยภาษาไทยรู้เรื่องว่า เอามา
เข้าขายช่อโกง
ให้คุยพี่ตำรวจนะพี่
เข้าข่ายฉ้อโกงผู้บริโภค ครับผม
โอ้ยัง
โลมีไหมนะ
แล้วมันคือมันมีสาย
นี่นะครับนี่ครับโกงตาชั่งนะครับ โกงตาชั่งทุเรียนครับดูนะครับ
เหยียบหน่อยเดียวก็คือเลยเนี่ย เอา3 โลเอาลูกนี้3 โลเอา ลูกค้าครับ3 โลครับ
แต่จริงๆแล้วไม่ถึงนะครับ
แล้วใครจับได้
พอดี
น้องเขาจับได้
น้องผมมาซื้อแล้วน้องผมบอกว่าเขาโกงตาชั่งตอนแรกมันบอกมันมาถึงมันจะกลับมาตีผมก็เลยบอกว่านั่นเดี๋ยวมาจับเลยดีกว่าก็เลยคุยกันก็เลย
ลูกนี้3 โล
แต่ป้าผมมาซื้อเมื่อเช้าไปแล้วแล้วน้องผมสงสัยอ่ะน้องผมก็เลยพามาดูผมก็เลยให้แฟนผมซื้อ
นี่นะครับโกงตาชั่งทุเรียนนะครับ
ก็นั่นแหละร้านไทย เป็นคนเวียดนามเลยนะ อยู่ไหนนะ
อยู่ไหนวะ
อยู่บางกรุงเทพ
กรุงเทพบางกอก
แล้วใครเป็นคนเอาทุเรียนมาลงให้เอง ไปรับเองจากที่ไหนตลาดไทย รับเองขายเอง
ไม่ รับให้เขาไอ้ตัง
ไปชื่อ แล้วบัตรเองอยู่ที่ไหน ไม่มีเองเข้าเมืองมาไง
กฎหมาย
ใครเข้าเมืองผิดกฎหมายไหมเนี่ย
เข้าเมืองทางธรรมชาติผิดกฎหมาย ไปเดี๋ยวไปโรงพักก่อนไป
แล้วพวกผมต้องไปด้วยใช่ไหมพี่แล้วผมคู่กรณี
เราใครผู้เสียหายเราไปแจ้งความไว้ก็ได้
บอสโทรเรียกแม่ไปเลยว่าแม่มา
แจ้งสายต่างกับต่างวาระเอา
โอ้โทรศัพท์มีตังค์เลยโทรศัพท์
เดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปจะไปโรงพักนะครับ
ใช่